NISSAN NAVARA Black Edition Double Cab ค่ะ สองจุดห้า อี เป็นตัว สี่ ประตูเกียร์ธรรมดาสีแดงลาย Black Edition นะคะ คันนี้ขับมือเดียว ผ่อนอยู่ที่ แปดพันหกร้อย ค่ะ คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายค่ะอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สีแดงสวยๆ แบบนี้ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วด้วยโฉม Black Edition นะคะ การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ รอการปรับสภาพค่ะ ขับมือเดียวนะคะ คันนี้ไมล์ห้าหมื่นเท่านั้น ลูกค้าท่านใดสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถกระบะมือสองคัดเกรดก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถกระบะสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกทุกท่านได้รับชมกันค่ะ และคลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งพาทุกทุกท่านมาพบกับรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะ การันตีสภาพเดิม ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหายไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นกันอีกเช่นเคยค่ะ การันตีสภาพเดิมหากนำรถที่น้ำหนึ่งรีวิวนะคะ ออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลย ยินดีซื้อคืนค่ะ ตอนนี้น้ำหนึ่งนะคะ อยู่ที่โกดังสามของบริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งกรุงเทพมหานคร ลูกค้าท่านใดสนใจอยากเข้ามาทดลองขับสามารถเข้ามาได้เลยค่ะนะคะ คันนี้นะคะเป็น NISSAN NAVARA Black Edition ตัว Double Cab สองจุดห้า อี นะคะ สี่ ประตูเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า ลากจดการใช้งานปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ เป็นกระบะ สี่ ประตูเกียร์ธรรมดา ใครที่ชอบนะคะ เป็นสาวกนิสสันคันนี้ห้ามพลาดค่ะ กับตัว Black Edition เข้ามาอีกแล้ว คันนี้นะคะเข้ามานะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เลย ส่วนในเรื่องของการปรับสภาพนะคะ ก่อนปล่อยเราดูแลในส่วนของการปรับสภาพคันนี้รู้สึกว่าล้างภายนอกเรียบร้อยแล้วเหลือการเก็บงานภายในรายละเอียดเล็กน้อยเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปดูนะคะ รอบๆคันเลยใครสนใจยกหูโทรหาน้ำหนึ่งได้ที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม หรือ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า ค่ะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนดีกว่าค่ะ ไฟหน้าคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light และไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ กรอบไฟตัดหมอกได้กรอบไฟตัดหมอกสีดำเข้ากับกระจังหน้าที่เป็นกระจังหน้าสีดำด้วยนะคะ และรุ่นนี้ค่ะเป็นตัว Black Edition นะคะ มีการตัดตกแต่งเส้นสีส้ม นี่เลยนะคะ ด้านล่างเดี๋ยวเราปรับสภาพทำความสะอาดอีกทีนึง อันนี้คือล้างภายนอกเฉยๆนะคะ กระจังหน้านะคะ รุ่นนี้โฉมปี สอง พันสิบเก้า ค่ะ โลโก้นิสสันอยู่ตรงกลางชัดเจนเลยนะคะ ไฟด้านนี้ค่ะเป็นไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ รุ่นนี้จะดูเท่นะคะ ดูเท่ขึ้นนะคะ ดูความเพิ่มความแข็งแกร่งด้วยลาย Black Edition Sticker ของเขานะคะ เดิมจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้นะคะตีโป่งซุ้มล้อแล้วก็มีการติดคิ้วขอบซุ้มล้อจากโรงงานมาให้ด้วยเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มีติดกระดุมเรียบร้อยมาดูในส่วนของโครงสร้างนะคะ ในซุ้มล้อค่ะ คันนี้นะคะยังไม่ได้มีการเก็บงานนะคะ ชงยังไม่ได้ปรับสภาพนะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ อันนี้แค่ล้างภายนอกเฉยๆนะล้างภายนอกเฉยๆ แล้วก็ในส่วนของแม็กแล้วก็ยางค่ะนะคะแม็กสเปคเดิมโรงงานแม็กหกลูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนเลยนะคะ และในส่วนของซีรีส์ยางคันนี้ค่ะ สองห้าห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด แม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ คันนี้ได้เป็นแม็กขอบ สิบแปด นิ้วด้วยนี่นะคะ อ่ะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยกหูโทรหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ นี่อันนี้ก็คือซุ้มล้อนะคะแม็กขอบ สิบแปด นิ้วสเปคเดิมโรงงาน ในส่วนของด้านข้างค่ะนะคะ เหลี่ยมคมด้านข้างไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม กระจกมองข้างสีดำนะคะ แล้วก็ตัดกับเส้นสีส้มค่ะที่เข้ากับกันชนด้านหน้าสักครู่นี้นะคะ มาพร้อมกับกระจกเอ่อไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะคันนี้ติดคิ้วกันสาดเรียบร้อยเลยนะคะ ติดคิ้วกันสาดสีดำที่เปิดด้านนอกนะคะเป็น สีดำนะคะ ที่เปิดด้านนอกสีดำมาดูในส่วนของตัวน็อตรอยต่อนะคะ อันนี้ก็คือ ล้างแค่ข้างนอกอย่างเดียวเนาะ ข้างในก็ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะเนี่ยค่ะ น้ำหนึ่งก็รีบนำมาคันนี้ยังไม่ได้ติดจองนะคะ ยังไม่ได้ติดจองราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ป้ายแดงจะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะคะก็ลดมาครึ่งหนึ่งเลยนะคะ อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน คันนี้นะคะ ลูกค้าที่มีเครดิตสามารถจัดยอดดันฟรีดาวได้ ถ้าฟรีดาวก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ รวมทุกอย่างจะอยู่ประมาณอ่า แปดพัน ประมาณ แปดพันแปดร้อย ประมาณนี้นะ ผ่อน แปดพันแปดร้อย แต่ว่าถ้าลูกค้าอ่า อันนี้ก็คือเริ่มต้นนะคะ จะผ่อนอยู่ที่ แปดพันหกร้อย ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะคะ สามารถจัดยอดได้เต็มนะคะ จัดยอดได้เต็มลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย คันนี้เป็นกระบะยกสูงนะคะ บันไดข้างสีดำตัดกับเส้นสีส้มอ่ะเหมือนเอ่อตัดกับกระจังหน้านะคะ ในส่วนของกันชนด้านหน้านะคะ แล้วก็กระจกมองข้างสีส้ม แล้วก็บันไดข้างสีส้มด้วยนะคะ มาพร้อมกับลายสติกเกอร์ สวยๆเลยนะคะ คันนี้สี่ประตูนะคะ สี่ประตู เอามาดูประตูด้านหลังกันบ้างค่ะ ประตูด้านหลังนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ พวกรอยอาร์คต่างๆ การันตีสภาพเดิมเลยรอยอาร์คต่างๆนะคะ นี่ สามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่ศูนย์เอ่อที่เอ่อเพชรยนต์นะคะ จะบอกว่าศูนย์บริการเพชรยนต์ เข้ามาทดลองขับได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งกรุงเทพ เข้ามาทดลองขับได้เลย เข้ามาดูรถสภาพรถได้เลย อันนี้ก็คือแผงประตูที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมนะคะ ที่เปิดด้านในเป็นโครเมียม ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงิน แล้วก็เดินตะเข็บด้ายสีส้ม ขอบประตูค่ะนี่นะคะ อันนี้คือกุญแจของเขานะ กุญแจของเขาเป็นแบบ smart keyless นะคะ เป็นกุญแจอัจฉริยะนี่นะคะอ่ะแล้วก็ดูน็อตเออดูรอยต่อช่วงรอยต่อของตัวรถแล้วก็กระบะนี่ตีโป่งซุ้มล้อมาเรียบร้อยนะคะ ตัวรับสัญญาณเป็นแบบ shark fin ค่ะนะคะ สีดำหลังคานะได้หลังคาสีดำแบบนี้อ่าแล้วก็อ่านี่ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ด้านหลังก็เป็นระบบไล่ฟ้ากระจกเดิมนะคะ กระจกเดิม มาดูซุ้มล้อด้านหลังกันบ้างค่ะ นี่น้ำหนึ่งให้ดูซุ้มล้อด้านหลังนะคะ การันตีสภาพเดิมเลย ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ ลูกค้าท่านใดสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยกหูโทรหาได้นะคะ แล้วก็มียางอะไหล่อยู่ด้านหลังด้วยนะคะ ยางอะไหล่ด้านหลังอ่ะมาดูล้อด้านนี้ค่ะ นี่สเปคเดิมโรงงานค่ะ แม็กหกลูกนะคะ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะคะอ่ะนี่แม็กขอบสิบแปดนิ้ว สเปคเดิมโรงงานนะคะ นี่ให้ดูด้านหลังด้านท้ายค่ะ มาดูด้านท้ายฝั่งนี้กันบ้าง ที่เปิดด้านนอกตรงนี้นะคะ ด้านหลังเป็นสีดำตรงนี้ก็มีเบ้ากุญแจนะคะ แล้วก็มีกล้องถอยนะมีกล้องถอยให้ด้วยอ่ะกันชนด้านหลังค่ะสีดำเดี๋ยวก้มต่ำดูด้านล่างสักนิดนึงค่ะ ดูใต้ท้องรถกันค่ะนี่อันนี้นะคะลูกค้าอย่าตกใจไป เรายังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะคะ ช่วงล่าง อันนี้รถเข้ามาใหม่ๆ น้ำหนึ่งก็นำมารีวิวนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันก่อนใครเลย ถ้ายังไม่ติดจองเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะมารีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือรถเข้ามาใหม่นะคะกำลังรอการนะคะ ปรับสภาพ อันนี้ก็แค่ล้างภายนอกเท่านั้นเอง มาดูตรงในส่วนของกระบะค่ะ ตรงนี้นี่นะคะ การันตีสภาพเดิมเลยนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนี่เนี่ยค่ะ รอยเมคอัพรอยอัพต่างๆนะคะ ไฟท้ายนะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีคราบไอน้ำเกาะนี่นะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีคราบไอน้ำเกาะ นี่ก็คือด้านข้างมานี่ค่ะ ด้านหลังสภาพสวยไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะ ลายสติ๊กเกอร์ Black Edition นะคะ แล้วก็มาดูซุ้มล้อฝั่งนี้กันอีกรอบหนึ่งค่ะ การันตีสภาพเดิมเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจยกหูโทรหาสอบถามได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ นี่อ่าสเปคเดิมโรงงานนะคะ แม็กนะคะอลอยนะคะคันนี้สีดำแม็กหกลูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนเลยนะคะ มาดูภายในด้านหลังคันนี้กันบ้างอ่านี่ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ มีแอร์หลังด้วยอ่ามีแอร์หลังด้วยใครอยากได้รถกระบะสี่ประตูมีแอร์หลังนะก็เป็นรุ่น NISSAN NAVARA นี้ได้เลยนะคะ ได้แอร์หลังมาด้วยนะคะ แล้วก็เบาะจะเดินตะเข็บได้สีส้ม ตรงนี้จะเป็นหนังค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นผ้านะคะ ก็เหมือนแบบว่ากันลื่นอ่านะคะ รุ่นนี้นะคะ มาดูกระเป๋าใส่เอกสารค่ะนะคะ ก็มีกระเป๋าใส่เอกสารทั้งเบาะเลยทั้งสองเบาะเลยทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้า แล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่ค่ะ เพดานโปร่งโล่งสบายค่ะนะคะ มีไฟตรงกลางห้องผู้โดยสารด้วย แล้วก็มีไฟอ่านแผนที่ด้านหน้านะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี มาดูรอยต่อของประตูฝั่งนี้กันค่ะ นี่ค่ะ การันตีสภาพเดิมสามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง กรุงเทพมหานคร กระจกเดิม กระจกเดิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกุญแจแบบ Smart Entry นะคะ กุญแจ Smart Keyless ค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ กดปุ่มตรงนี้ก็สามารถเปิดแล้วก็ล็อกได้นะคะ ปลดล็อกแล้วก็เปิดได้เลย อ่ะ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน ไมล์น้อยมาก ไมล์ห้าหมื่นเท่านั้นลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะ เป็นรถขับมือเดียวค่ะ ลูกค้าสนใจนะคะ ยกหูโทรหาได้เลย ไมล์แท้ไมล์เดิมค่ะนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power สามก้านมีฟังก์ชันซ้ายขวาด้วยนะคะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงิน โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจน เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเดินตะเข็บด้ายสีส้มนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา หก เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด หก เกียร์นั่นเอง อันนี้ก็คือคอนโซลด้านหน้าของนิสสันอยู่แล้วใครที่อยากได้ชอบนิสสันนะคะ เข้ามาดูเข้ามารับชมได้ค่ะกับลวดลาย Black Edition นะคะ ที่ดูเท่ดุดันค่ะนะคะ รุ่นนี้ มาเดี๋ยวน้ำหนึ่งสตาร์ทรถค่ะ แล้วก็พาดูในส่วนของเลขไมล์เพิ่มเติมนะคะ คันนี้นะคะก็เหยียบเบรกค่ะ กดปุ่มสตาร์ทหนึ่งทีค่ะนะคะ หน้าจอก็เป็นแบบ สาม ดี นะคะ เป็นแบบ สาม มิติละนะคะหน้าจอนี่ค่ะ มีรถหมุนให้เราดูค่ะ เลขไมล์ห้าหมื่นสี่พันโลค่ะนะคะ ก็จะมีคำเตือนว่าเราเปิดเปิดประตูไว้นะคะ ก็จะมีแจ้งบอกนะคะอ่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือ ด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็มี นี่ ตัวปรับลดแสงของกระจกมองหลังนะคะ มีที่ไว้แว่นตานะคะ แล้วก็ไฟอ่านแผนที่ด้านหน้า เบาะค่ะ ได้เป็นเบาะหนังนะ เป็นเกียร์ธรรมดา ตรงนี้ก็มีช่องใส่แก้วน้ำสองช่อง เครื่องเสียงค่ะนะคะ ก็รองรับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ คันนี้นะคะก็มีกล้องถอยให้ด้วยนะคะ ในส่วนของนิสสันเนาะตรงนี้ค่ะนะก็จะอ่ะเหยียบเบรกเอ่อเหยียบคลัตช์เนาะ แล้วก็ดึงขึ้นค่ะ ไม่ใช่ดึงขึ้นสิ กดลง พูดผิด เอาใหม่ เอาใหม่นะ เหยียบคลัตช์กดลงนะคะ เข้าเกียร์ถอยหลังเนาะของนิสสัน อ่ะ นี่ กล้องถอยนะคะ ชัดแจ๋วเลยนะคะ ชัดแจ๋วเลยเนาะ อ่ะ ค่ะ มาปล่อยเกียร์ว่างไว้นะแล้วก็ในส่วนของแอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบหมุนอนาล็อกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกดปุ่ม แล้วนี่จะมี power outlet นะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็ยกหูโทรหาสอบถามได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะมี อันนี้ก็ยังยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่จริง ๆนะคะ มีแค่ล้างนิดหน่อยนะล้างนิดหน่อยเองนะคะ แล้วก็ฝนตกด้วยนะคะ ตอนนี้ที่น้ำหนึ่งรีวิวอยู่ฝนตกปล่อยๆนะฝนตกปล่อยๆค่ะ สนใจยกหูโทรหาสอบถามได้เลย เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะทุกคนนะคะ ไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันอ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งให้ดูนะคะแป้นเบรกหัวเกียร์ต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือคลัตช์เบรกนะคะ ถือว่าไม่ได้ช้ำนะคะ ไม่ช้ำพวงมาลัยนะนี่ แล้วก็หัวเกียร์นี่นะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถยกหูโทรหาน้ำหนึ่งได้เลย มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะนะคะ กับ NISSAN NAVARA Black Edition กับห้องเครื่องด้านหน้าสนใจนะคะก็สามารถเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรง ก็ยังคงสภาพเดิมสวยอยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดนะ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้มีมอกอยู่ครบชัดเจนค่ะนะคะมอกอยู่ครบชัดเจน แล้วก็ตัวน็อตค่ะไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขนะคะ ตัวน็อตแล้วก็รอยอาร์คเดิมๆนะคะนี่ไฟด้านหน้าเป็นนิสสันก็คือไฟหน้าเดิมแท้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะพวกคานด้านหน้า การันตีสภาพเดิมเลยนะคะ รอยอาร์คต่างๆ สนใจยกหูโทรหาสอบถามได้เลยนะคะ ตัวน็อตนะแล้วก็มีอ่าก่อนปล่อยจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็น้ำมันเครื่องต่างๆนะคะ ตรงนี้เราดูแลให้คันนี้เป็น NISSAN NAVARA นะคะ Double Cab Black Edition สีแดงค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะอ่ะแล้วก็มีลายสติกเกอร์ตัว Black Edition ต่างๆนะคะ คันนี้ NISSAN NAVARA นะคะ สองจุดห้า อี ตัว Double Cab สี่ ประตูเกียร์ธรรมดานะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ปีปีผลิตนะคะ ปี สองพันสิบเก้า แต่ว่าจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายค่ะนะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ก็จะผ่อนอยู่ที่ แปดพันหกร้อย นะคะ แปดพันหกร้อย ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพันหกร้อย ลูกค้าสนใจนะคะ จะดันฟรีดาวน์ดันยอดจัดเต็มทุกอย่างก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดพันแปดร้อย นะคะ คันนี้สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยกหูโทรหาสอบถามได้เลย แต่ถ้าลูกค้ามีเครดิตประวัติดีนะคะ มีเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงประวัติดีบัตรประชาชนใบเดียวสามารถออกได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญจะผ่อนถูกกว่านี้ค่ะ จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพัน เท่านั้น ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยากรู้เครดิตต่างๆ ก็ยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้เลย อยู่ต่างจังหวัดค่ะนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วย สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยกหูโทรหาค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน ลืมบอกไปคันนี้เลขไมล์ห้าหมื่นสี่โล ห้าหมื่นสี่พัน โลเท่านั้น สนใจนะคะ ก็ยกหูโทรหาสอบถาม ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม หรือ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า คันนี้นะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ติดจอง ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใดๆทั้งสิ้น ยังสวยขนาดนี้ถ้าปรับสภาพนะคะ เก็บงานเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมจะสวยขนาดไหนนะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ